สวัสดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาพี่น้องมาเฮ็ดให้กินเมนูอีสานบ้านเฮาเด้อ ก่อนไปชมคลิปครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เด้อ ครับมาเบิ่งเมนูหยังพี่น้องนี่ครับหอมแดงลงไปเลย พริกน้ำแหน่ครับพริกน้ำแหน่ นี่ครับ เมนูนั้นก็คือนี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับเบิ่งเลยครับนี่ครับ เห็นปลาแดกอยู่ในหม้อครับเป็นตาแซ่บแห้งเลยเอาปลาแดกมาหมกครับปลาร้าเนี่ยครับ ปลาร้าปลานิล นี่ครับวางไปเลย ผมของเสียบลงไปครับผงนัวผงนัว ลงไปเลยจังหน่อยผู้ใดบ่กินบ่ต้องใส่เด้อครับ นะอ้าวนี่ครับหอมแดงหอมแดงใส่ลงไปมากหลายใส่ลงไปหลายๆครับ ลงไปเขาจะไปหมกใส่ไปตองหอมนี่ครับพริกโดดลูกโดดครับ ใส่ลูกโดดลงไปด้านนี้ครับใบมะกรูดจังหน่อยครับให้มันหอม เอาขั้นตอนต่อไปห่อใบตองหมกที่นะครับ เอาใส่หีบครับพี่น้อง ปิ้งปลาร้านี่ครับมาเบิ่ง ผู้ใดเคยกินเนี่ยยกมือขึ้น กินยังบ่ออกครับ มื้อนึงกินครับ ปิ้งปลาร้าเด้อมื้อนี้เด้อ รอมันสุกนะครับเด้อ ไปเบิ่งว่ามันสิหอมบ่ นี่ครับ ปิ้ง ปลาร้า ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียงฟังเสียงปิ้งใส่ไอ้ ปลาร้าครับ น้ำปลาร้ามันออกมันตกใส่ไฟครับปอกแปกปอกแปกคิดถึงบรรยากาศบ่ครับถ้ามากินนำกันเด้อ นะไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งมาดูมันสุกเนี่ย ซอกเงี้ยครับปิ้งไปสามสิบนาทีแล้วครับปิ้งโดนบ่ได้มันสิเปื่อยครับปลาร้าเฮา ว้าวครับเดี๋ยวเปิดเบิ่งครับเปิดเบิ่ง ว้าวครับปิ้งไดปิ้งไดหอมครับพี่น้อง เปิดผ้าอบขึ้นมาเจอยังอยู่ในนี่ เจอของแซ่บบ้านเฮาบ่ นี่ครับ นี่อีกจักน้อยครับใกล้สิสุกแล้วครับนี่ครับ หอมครับหมกปลาร้า เอาพี่น้องเช็คอีกทีหนึงสุกยังโอ้พูดอะไปจะกินกี่ยังพี่น้องเบิ่งที่ละ หมกปลาร้าครับเบิ่งเบิ่งพุ่นนะอู้มาเด้อมากินนำกันเด้อ ของแซ่บบ้านเฮาครับ มาใส่จานเตรียม รับประทานครับ มาพี่น้องเตรียมพร้อมเสิร์ฟครับนี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง วาบนี่เรียบร้อย เป็นจะกินบ่ครับมาเด้อมาเด้อ ใครเคยกินยกมือคืนมาเสียบมาก่อนครับ วาบ เรียบร้อย น้องข้ามเขา มาทดสอบแซ่บบ่แซ่บทดสอบมาเบิ่ง ปึ๊บโอ้พริกดิบพริกดิบ นี่ครับใบบ้า อืมมันคือเลย